สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในบทที่ 8 นะคะ ในวิชารักแท้รอได้ ชื่อว่าพระเจ้าผู้ให้โอกาสครั้งที่ 2 ค่ะ เรามาเรียนรู้ด้วยกันว่าบทนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ครูปอจะเริ่มต้นให้เราดูรูปรูปหนึ่งด้วยกันนะคะ เป็นรูปของประติมากรรมที่สวยงาม เป็นประติมากรรมที่มีชื่อเสียงมากของโลกใบนี้นะคะ เราเคยเห็นรูปรูปนี้กันบ้างไหมนะคะ ลองทายซิว่ารูปนี้ ชื่อรูปอะไรนะคะ มีชื่อประติมากรรมว่าอะไร รูปรูปนี้นะคะอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่อิตาลีนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากมายเลยนะคะ เป็นรูปปั้นที่สวยงาม อยากจะเฉลยนะคะว่ารูปปั้นรูปนี้ชื่อว่าดาวิดนะคะ เป็นรูปปั้นของดาวิดที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะคะ คนปั้นเนี่ยชื่อไมเคิลแองเจโล ได้แรงบันดาลใจมาจากดาวิดที่มีตัวตนอยู่จริง แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้ชีวิตของเขาด้วยกัน ว่าดาวิดคนนี้เขาเป็นใคร แล้วเขาก็ทำอะไรบ้างนะคะ ในชีวิตของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องดาวิดด้วยกันเลยค่ะ เราเห็นรูปนี้นะคะ เราย้อนกลับไปในสมัยที่ดาวิดยังมีชีวิตอยู่นะคะ เมื่อหลายพันปีมาแล้วในเมืองอิสราเอลนะคะ ตอนนั้นเนี่ยอิสราเอลก็มีกษัตริย์ปกครองนะคะ ชื่อซาอูล ซึ่งพระเจ้าเนี่ยจะถอดจากซาอูลออกจากตำแหน่งและ เพราะว่าซาอูลเนี่ยก็ไม่ใช่กษัตริย์ที่ดีนะคะ พระเจ้าก็เลยอยากจะแต่งตั้งกษัตริย์คนใหม่ คราวนี้เราจะเป็นใครใช่ไหมคะ พระเจ้าก็เลยให้ซามูเอล ซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้านะคะทำหน้าที่เลือกกษัตริย์คนใหม่นะคะ พระเจ้าบอกให้เขาถือเขาสัตว์ใส่น้ำมันลงไปเพื่อที่จะแต่งตั้งกษัตริย์คนใหม่นะคะ แล้วก็ให้ไปบ้านของเจสซี่นะคะ เพื่อที่จะหาลูกของเจสซี่1คนนะคะ แต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ ซามูเอลก็ไปถึงบ้านของเจสซี่นะคะ ก็เห็นลูกชายหลายคนเลยนะคะ มีรูปร่างหน้าตาดีมากนะคะ เหมาะสมแต่ละคนเนี่ยมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อม น่าจะเป็นกษัตริย์ได้นะคะ แต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่คนนั้น ไม่ใช่คนนี้ ไม่ใช่คนไหนๆเลยนะคะ ซามูเอลก็ถามเจสซี่ว่ายังมีลูกอีก1คนไหมนะคะ เจสซี่บอกอ๋อยังมีอีก1คน เขาเลี้ยงแกะอยู่นะคะ ชื่อว่าดาวิด ซามูเอลก็เลยบอกว่าขอพบกับดาวิดหน่อย เมื่อเขาเจอดาวิดนะคะ พระเจ้าก็บอกว่าคนนี้แหละที่พระองค์จะให้เป็นกษัตริย์คนต่อไปค่ะ ก็ ซามูเอลนะคะ ก็เลยทำพิธีนะคะ เอาเขาสัตว์นะคะ เทลงนะคะ ในนั้นมีน้ำมันอยู่นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการแต่งตั้งคนที่จะมาเป็นกษัตริย์คนต่อไป ก็คือดาวิดคนนี้เนี่ยแหละค่ะ คราวนี้เดี๋ยวจะ ย้อนข้ามเวลาไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ดาวิดก็เติบโตขึ้น แล้วก็ได้ผ่าน เหตุการณ์มากมายจนเขาได้มาเป็นกษัตริย์จริงๆใน อิสราเอลนะคะ ครูปอจะตัดภาพมาที่ตอนที่ดาวิดปกครองแล้วนะคะ ในเช้าวันหนึ่งนะคะ วันนั้นเนี่ยเป็นฤดูใบไม้ผลิ จริงๆแล้วต้องเป็นช่วงเวลาที่กษัตริย์เนี่ยนำทัพไปออกรบนะคะ ดาวิดเนี่ย วันนั้นไม่ไปออกรบนะคะ แต่ว่า ส่งแม่ทัพส่งทหารต่างๆเนี่ยไป แต่ตัวเองไม่ได้ไป ดาวิดเลือกที่จะอยู่ที่พระราชวังของตัวเองนะคะ แล้วก็เดินรอบๆดาดฟ้าของพระราชวังนะคะ เดินดูนั่นดูนี่นะคะ จนดาวิดได้มาเจอกับ คนคนหนึ่งนะคะ บนดาดฟ้า เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งกำลัง อาบน้ำนะคะ อยู่บนดาดฟ้า เมื่อดาวิดมองดูแล้วเนี่ย ดาวิดก็เกิดความแบบชอบขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นเรา เราเป็นดาวิด เราจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ถ้าเราเห็นผู้หญิงอาบน้ำอยู่แบบนี้นะคะ ดาวิดก็เลยส่งคนนะคะ ให้ไปสืบว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร นะคะ ก็ได้ความมาว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ชื่อนางบัตเชบา นะคะ เป็น ภรรยาของอุริยา บัตเชบาคนนี้มีสามีแล้วชื่ออุริยา และอุริยาก็เป็นทหารอยู่ในกองทัพที่ไปรบกับดาวิดนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราคิดว่าดาวิดทำอย่างไรต่อคะ เมื่อรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ดาวิดนะคะ ให้คนไปตาม นางบัตเชบามาหาเขานะคะ หลังจากนั้นก็ร่วมหลับนอนกับนางบัตเชบา ก็คือมีเพศสัมพันธ์กันนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ หลังจากนั้นเราคิดว่าเกิดอะไรขึ้นต่อคะ เมื่อดาวิด มีเพศสัมพันธ์กับบัตเชบาแล้ว วันหนึ่งนางบัตเชบาก็มาทูลดาวิดว่า หม่อมฉันตั้งครรภ์เพคะ นะคะ นางบัตเชบาตั้งครรภ์กับดาวิด นะคะ ทั้งที่ เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม เราลองคิดดูกันนะคะ สิ่งที่เขาได้ทำกัน หลังจากนั้นเมื่อดาวิดรู้ว่าบัตเชบาตั้งครรภ์ บัตเชบามีสามีแล้ว นะคะ สามีไปออกรบแต่นางตั้งครรภ์กับดาวิด ดาวิดก็เลยคิดแผนการขึ้นมานะคะ บอกไปยังแม่ทัพ บอกว่าให้ ส่งตัวอูริยาก็คือสามีของบัตเชบามาพบดาวิดหน่อย นะคะ อูริยาเลยก็ มาพบดาวิดนะคะ ที่พระราชวังนะคะ ดาวิดก็ ทำทีเป็นถามนะคะ ชีวิตสารทุกข์สุขดิบนะคะ ว่าไปรบเป็นยังไงบ้าง นะคะ อยากจะให้อูริยาเนี่ยพักผ่อนนะคะ กลับบ้านไปพักผ่อนอยู่กับภรรยาอยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ส่งของกำนัลไปให้ นะคะ แต่อูริยา ทำอย่างไร อูริยาไม่ยอมกลับนะคะ เขาอยู่ในพระราชวังค้างกับเพื่อนๆข้าราชบริพารคนอื่นๆ หลังจากที่ดาวิดทราบว่าอูริยาเนี่ยไม่ได้กลับบ้าน เหมือนกับแผนการก็ไม่สำเร็จแล้วนะคะ เราคิดว่าดาวิดให้อูริยากลับบ้านไปเพราะอะไร นะคะ เรามาดูกัน เมื่อ ดาวิดรู้ว่าอูริยาไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมคะ ก็ให้คนมาตามอูริยาอีก แล้วก็ถามว่า อ้าว ทำไมไม่กลับล่ะ อูริยาก็ตอบว่า เพื่อนๆแม่ทัพของเขา พลทหารไพร่พลต่างๆนะคะ ออกรบอยู่ นะคะ ตั้งค่ายอยู่ข้างนอก แล้วตัวเขา หรือสมควรหรือที่เขาจะกลับบ้านไปดื่มกิน ไปหลับนอนกับภรรยา เขาไม่อยากจะทำเช่นนั้นนะคะ เขาไม่ทำเด็ดขาด นะคะ เมื่อดาวิด ฟังเช่นนี้แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นก็นอนค้างซะที่นี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะส่งเจ้าเนี่ยกลับไปเหมือนเดิมนะคะ อูริยาก็เลยค้างอีกครั้งที่ พระราชวังต่อ หลังจากนั้นดาวิดยังไม่หยุดแค่นั้น ดาวิด จัดงานเลี้ยงให้กับอูริยาด้วย เชิญเขามาร่วม งานเลี้ยง แล้วก็มอมเหล้าเขาค่ะ มอมเหล้าคือให้เขากินเหล้าเยอะๆ จนเมาไม่ได้สติเลยนะคะ เพื่อที่เขา จะกลับบ้านนะคะ กลับไปนอนกับภรรยา แต่เกิดอะไรขึ้น ดาวิด ถูกมอมเหล้า จน อุริยานะคะ ถูกมอมเหล้าจน ไม่สามารถ ไปไหนได้เลยนะคะ นอนค้างอยู่ที่พระราชวัง กับ เพื่อนๆคนอื่นๆ เขาก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเหมือนกัน นะคะ เมาไม้อุริยาเมาจน ทำอะไรไม่ได้ นะคะ เมื่อดาวิดรู้ว่าอุริยาไม่ได้กลับบ้าน ก็คิดอีกหนึ่งแผนค่ะ วันรุ่งขึ้นนะคะ แผนของดาวิดก็คือ ตามตัวอุริยามานะคะ แล้วบอกว่าเอาสารเนี่ย ไปส่งถึงโยอาบ ก็คือแม่ทัพ ของ กองทัพของดาวิดนะคะ บอกว่าเอาสารเนี่ยไปให้โยอาบนะ อุริยา นะคะ เราอยากรู้ไหมว่าในสารนั้นเขียนว่าอะไร นะคะ ในสารนั้นนะคะ สิ่งที่ดาวิดเขียนถึงโยอาบนะคะ บอกโยอาบว่าจงส่งตัวอุริยาออกไปที่ด้านหน้าของแนวรบที่อันตรายที่สุด แล้วถอยทัพปล่อยให้เขาถูกฆ่าตาย เราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ อุริยาเป็นทหารที่ซื่อสัตย์ก็นำสารเนี่ย ไปมอบให้กับโยอาบ นะคะ แล้วเมื่อโยอาบอ่านสารนั้นก็ทำตามสิ่งที่ดาวิดเขียน นะคะ เมื่อ อุริยาออกไปรบ นะคะ เขาก็ถูกฆ่าตายจริงๆนะคะ แล้วก็โยอาบก็นำทัพเนี่ยถอยออกมาปล่อยให้เขาอยู่ในแนวรบด้านหน้าที่อันตรายที่สุด สุดท้าย อุริยาก็ตายนะคะ เมื่อดาวิดทราบข่าว ก็ทำ ทีนะคะ พูดก็บอกว่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะ ดาบก็ ฆ่าคนไม่เลือกหน้าจริงๆนะคะ อย่าท้อใจไปเลยนะคะ ดาวิดพูดเพื่อให้กำลังใจ เราคิดว่าดาวิดเป็นยังไงคะ เขาเป็นคนอย่างไรบ้าง หลังจากที่โยอาบ นะคะ ทูลเรื่อง การตายของอุริยา ดาวิดปลอบใจ กองทัพอะไรเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือ อันนี้เป็นภาพตอนที่ ถูกรบนะคะ สิ่งที่ ดาวิดทำก็คือ รับอุริยามาเป็นมเหสีอีกหนึ่งคน นะคะ ดาวิดรับ บัตเชบาขอโทษนะคะรับบัตเชบามาเป็น มเหสี นะคะ และนางก็ได้ ประสูติหรือคลอดนะคะลูกนะคะให้กับดาวิด แต่สิ่งที่ดาวิดทำทั้งหมด ในพระคัมภีร์บันทึกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่พอพระทัยการกระทำของดาวิด พระเจ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ดาวิดทำและพระองค์ไม่พอพระทัย สิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวิดหลังจากนั้น เราคิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะเมื่อพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าไม่พอพระทัย พระเจ้าก็ให้นาธานนะคะเป็นตัวแทนของพระเจ้านะคะเป็นผู้เผยพระวจนะเนี่ย มาเตือนมาบอกกับดาวิดนะคะว่าสิ่งที่ดาวิดทำเนี่ย เป็นความบาป เราลองคิดดูสิว่าดาวิดเนี่ยทำบาปเรื่องอะไรบ้างนะคะตั้งแต่ต้นที่ครูปอ เล่าให้ฟังนะคะดาวิดทำบาปเรื่องอะไรบ้างคะ ตั้งแต่แรกเลยเรา พอที่จะ ทบทวนได้ไหม นะคะว่ามีบาปอะไรบ้าง เมื่อนาธานนะคะมาเตือนดาวิด ในสิ่งที่เขาทำ นะคะความผิดต่างๆที่เขาได้ทำทั้งหมด เราคิดว่าดาวิดเป็นยังไงคะ ดาวิดก็รู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเอง นะคะรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจ นะคะ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยนาธานก็บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงลบล้างบาปให้ดาวิดนะ ท่านจะไม่ตาย นะคะในกับสิ่งที่ท่านทำแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ ที่ท่านทำเนี่ย โอรสที่เกิดมานะคะจะเสียชีวิต พระเจ้าเนี่ย ลบล้างบาปให้พระเจ้าอภัย ในสิ่งที่ดาวิดทำเมื่อดาวิดรู้สึกผิด จริงๆนะคะแต่ว่าผลที่ดาวิดต้องได้รับก็คือว่า ลูกที่เกิดมากับนางบัตเชบาเนี่ย จะตาย นะคะดาวิดก็ คิดว่าดาวิด เป็นยังไงคะเมื่อดาวิดได้รู้ความจริงอย่างนี้แล้ว ถ้าเป็นเราเรารู้ว่าเมื่อเราทำผิดขนาดนี้นะคะ เราเสียใจเราสารภาพกับพระเจ้าและพระเจ้า ลบล้างบาปยกโทษบาปให้เราแต่เราก็ต้องได้รับผล จากการกระทำของเราอย่างดาวิดลูกเขาก็จะต้องตายนะคะ คราวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ วันหนึ่งนะคะลูกเขาก็ป่วยหนักจริงๆนะคะลูกที่เกิดมาเนี่ยป่วย นะคะดาวิดก็กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ เป็นห่วงลูกมากจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถรักษาชีวิตลูกได้นะคะ ช่วงที่ดาวิด ดูแลลูกนะคะเขาก็ไม่ยอมทานอาหารอะไรเลยนะคะ เพื่อที่จะดูแลลูก แต่หลังจากนั้นนะคะเมื่อดาวิด ทราบข่าวว่าลูกของตัวเองเสียชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็ เกิดความเสียใจมากนะคะ แล้วก็ แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะนะคะเริ่มต้นใหม่นะคะเลือกที่จะไม่จมอยู่กับความเสียใจตรงนั้นนะคะเขาก็ลุกขึ้น เปลี่ยนเนื้ออาบน้ำอาบท่านะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กลับไป นมัสการพระเจ้าเหมือนเดิมนะคะแล้วกลับมาทานอาหารเหมือนเดิม เราเห็น อย่างไรบ้างคะกับชีวิตของดาวิด หลังจากนั้นนะคะดาวิดก็ปลอบโยนภรรยาของตัวเองนะคะนางบัตเชบาเนี่ยที่รับมาเป็นพระเหสีเนี่ย นะคะก็ปลอบโยน นะคะว่าไม่เป็นไรนะลูกเสียไปแล้วพระองค์ก็ ร่วมหลับนอนกับนางนะคะแล้วก็นางบัตเชบาก็ตั้งครรภ์อีกนะคะ คราวนี้ลูกคนที่สองเนี่ยก็มีชีวิตอยู่ได้นะคะ พระองค์ก็ประสูติ นางบัตเชบานะคะประสูติ บุตรชายมาอีกหนึ่งคนนะคะชื่อว่าซาโลมอนหรือ โซโลมอนนะคะ ก็ พระเจ้าก็รักลูกชายคนนี้มากนะคะและโซโลมอนเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะคะต่อจากดาวิด เราเห็นชีวิตของดาวิดทั้งหมดนี้แล้วเราคิดว่า ดาวิดเป็นคนยังไง นะคะ ดาวิดเจอกับความ บาปยังไงบ้างในชีวิตของเขาเขาทำบาปอะไรไปบ้างและเมื่อเขากลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าทำอย่างไรกับเขา และเขาได้รับผลอย่างไรกับ ความบาปที่เขาทำและพระเจ้ายังจะอวยพรเขาอย่างไรนะคะ เรามาดู คำถามกันนะคะ อยากให้เราทุกคนนะคะตอบคำถามนี้ไปด้วยกันนะคะคำถามแรก นะคะ ใครมีคู่มือนะคะเปิดไปนะคะที่บทที่8นะคะในหน้าที่20จะมีคำถามอยู่ในนั้นนะคะคำถามแรกนะคะดาวิดได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่อะไรในชีวิต เราลองทบทวนนะคะตั้งแต่ต้นเลยเขาได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่อะไรบ้าง ลองตอบด้วยกันนะคะตอบในใจก็ได้นะคะหรือใครสามารถเขียนนะคะหลังจากนี้นะคะเขียนลงไปในชีทของเรานะคะว่าดาวิดได้รับโอกาสอะไรบ้างเรื่องราวของดาวิดนะคะจะมีอยู่ในหน้าที่17 18แล้วก็19เรากลับไปอ่านเองได้นะคะ ข้อที่2นะคะ ดาวิดตกอยู่ในปัญหาเนี่ยได้อย่างไร นะคะ ดาวิดตกอยู่ในปัญหาทั้งหมดเนี่ยได้ยังไงคะ ปัญหาที่เขา ทำผิดทางเพศกับนางบัตเชบานะคะ แล้วก็ปัญหาในการที่เขา แบบคิดแผนการหลังจากนั้นใช่ไหมคะ ต่างๆเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหมือนเป็นโดมิโนทั้งหมดเนี่ย เขาตกอยู่ในปัญหาได้อย่างไร และเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ดาวิดได้ทำบาป ทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ ให้เราลองตอบคำถามหลังจากนี้นะคะ หรือว่าใครจะย้อนวิดีโอกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เราลองคิดดูสิคะ และพระเจ้าทรงอวยพรดาวิดอย่างไรเมื่อดาวิดกลับใจใหม่ เราเข้าใจคำว่ากลับใจใหม่ไหมคะ กลับใจใหม่คือการที่รู้สึกเสียใจกับความผิดบาปที่เราเคยทำ รู้สึกเสียใจจน สารภาพความผิดบาปนั้นออกมานะคะ ดาวิดสารภาพความผิดบาปออกมา กับพระเจ้านะคะ เมื่อมีคนไปเตือนดาวิดให้ดาวิดฉุกคิดในสิ่งที่ตัวเองทำ ดาวิดก็ รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิด และสารภาพความผิด และ ไม่ทำความผิดบาปนั้นอีกนะคะ หลังจากเนี้ยที่ดาวิดกลับตัวกลับใจใหม่ พระเจ้าอวยพรดาวิดอย่างไรบ้าง เราเห็นการอวยพรอย่างไรบ้างของพระเจ้าคะ แล้ว ถ้าพระเจ้าอวยให้อภัยดาวิดแล้วนะคะ เมื่อเขากลับใจใหม่เนี่ย ทำไมลูกเขา คนแรกเนี่ย ต้องตายคะ ทำไมลูกเขาต้องตาย เราคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ ไม่มีคำตอบอะไรถูกผิดนะคะ วิชานี้เป็น ทัศนคติหรือความคิดเห็นส่วนตัวของเรา เราคิดอย่างไรเราสามารถที่จะ พูดออกมาหรือว่าเขียนออกมาได้นะคะ ทำไมลูกเขาต้องตายคะ หากพระเจ้าอภัย บาปให้กับเขาแล้ว ข้อสุดท้ายเราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องราวชีวิตของดาวิดบ้างคะ สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เมื่อดาวิดไม่ออกรบนะคะ ดาวิดไปมองผู้หญิง อาบน้ำ นะคะ เมื่อรู้ว่าเขามีสามีแล้วก็ยังตามตัวเขามานะคะ เพื่อหลับนอนกับเขา นะคะ เมื่อพบว่า ผู้หญิงคนนี้ท้อง เขาก็คิดแผนการนะคะ ที่จะ ทำลาย นะคะ ไม่ให้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้ได้นะคะ จนไปถึงการที่ เขา เอาชีวิตคนคนหนึ่งเลย นะคะ นี่คือแผนการของดาวิดทั้งหมด แล้วก็เรื่องราวหลังจากนั้นเมื่อดาวิด สารภาพบาปนะคะ เราได้ข้อคิดอะไรบ้าง เอามาสอนอะไรตัวเราบ้างคะ เรื่องราวของดาวิด อีกคำถามสุดท้ายนะคะ หากเราเป็นดาวิด เราคิดว่าอะไรคือเหตุการณ์ที่ดาวิดอยากจะลืมมากที่สุด ถ้าเป็นเราเราอยากลืมเรื่องอะไรที่สุดคะในชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ ของดาวิดเนี่ย อยากลืมเรื่องอะไรมากที่สุด นะคะ วันนี้นะคะ บทเรียนเราจะจบแค่นี้นะคะ อยากให้เราเนี่ยกลับไปทบทวนนะคะ อยากจะอ่านเรื่องดาวิดใครมีชีตนะคะ เปิดไป ที่หน้า 17 18 19 นะคะ จะเป็นเรื่องของดาวิด แล้วก็คำถามอยู่ในหน้า 20 นะคะ หวังว่าทุกคนนะ ยังมีชีตของเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ เราจะเรียนรู้ของเรื่องดาวิดกันต่อ ในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันว่าแล้วตัวเราล่ะ เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างไร นะคะ หากเราทำผิดพลาดไปแล้วนะคะ เราจะเริ่มต้นใหม่ได้ยังไง เราจะมีวิธีการอะไรที่เราจะสามารถ ไม่กลับไปทำผิดพลาดอีกได้ นะคะ ให้เราดูตัวอย่างของดาวิด เป็นตัวอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำผิดพลาด เขาก็ยอมรับกลับมาเริ่มต้นใหม่ และที่สำคัญเขาก็ต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะเป็นผลที่ ทำให้เขาเสียใจ แต่พระเจ้าก็ยังคงรักเขา แล้วก็มีเมตตากรุณากับเขานะคะ ที่จะอวยพรเขาให้เขาได้ เห็นสิ่งที่ดี อีกครั้งหนึ่ง ครูปอก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ในการใช้ชีวิต นะคะ หากใครเคยผิดพลาดหรือล้มเหลวไปแล้ว เราสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ อยากจะเป็นให้กำลังใจทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่าพระเจ้ารักเราทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ